ครับเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสีเริ่มมีอาการซีดแล้วเพื่อนๆไม่รีบทำเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดต่อไปก็คือว่าชั้น clear แลกเกอร์นะครับที่เป็นชั้นใสเนี่ย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอางานใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่มาให้ดูนะครับ เป็นรถเบนซ์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับของลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ของร้านเรานะครับ โดยที่กว่าที่ลูกค้าจะตัดสินใจเลือกทำได้เนี่ย ลูกค้าเช็คข้อมูลอยู่นานเป็นปีเลยนะครับ กว่าจะตกลงมาทำสีกับเราเนี่ยครับ เลยเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสภาพก่อนทำมาให้ดูกันพร้อมรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้นะครับ ของลูกค้าเรานะครับผม เขาเอาเข้ามาให้เราช่วยดูแลเรื่องสีรถให้นะครับ เบื้องต้นเพื่อนๆดูสภาพนะครับ รถคันนี้คือเป็นรถที่ถูกใช้งานมาอย่างคุ้มค่าแล้วนะครับ สีที่จ่ายไปเนี่ยคือได้ใช้แบบคุ้มที่สุดแล้วครับ เพราะว่าใช้จนสีซีดแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสีเริ่มมีอาการซีดแล้วเพื่อนๆไม่รีบทำเนี่ย ปัญหาที่จะเกิดต่อไปก็คือว่าชั้น clear แลกเกอร์นะครับที่เป็นชั้นใสเนี่ย มันจะถูกทำลายแล้วหลุดออกไปใช่ไหมครับ ตามปกติแล้วสีตัวรถเนี่ย มันจะได้รับการปกป้องจากจากแลกเกอร์นะครับ หรือหรือ clear coat นั่นเองนะครับ เวลาสีแดดมาลงเนี่ยมันจะโดนหน้าแลกเกอร์จะไม่ทำร้ายสีกับพื้นข้างในนะครับ แต่ทีนี้พอแลกเกอร์มันมันไปแล้วเนี่ยแล้วยังฝืนใช้ต่อเนี่ยตอนเนี้ยมันจะเสียหายยันสีเลยนะครับ ถ้าสังเกตในในชิ้นงานก็จะก็จะเห็นว่าสีฟ้าเนี่ยก็คือโดนแดดเลียจนหายไปเลยนะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไปถึงพื้นล่างพื้นโรงงานข้างล่างนะครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้สีพื้นโรงงานก็เกิดความเสียหายจากการโดนแดดด้วยนะครับทำให้มีอาการเหมือนกับแห้งมากๆ แล้วก็จะร่อนออกมา ถ้าเอามือถูนี่ก็คือแทบแทบจะหลุดออกมาแล้วนะครับ เคสนี้ก็เลยต้องเป็นเคสที่เราจะต้องทำการลอกสีออกนะครับ ซึ่งหลายๆ คนถ้าตามผมจะรู้ว่าผมอ่ะเป็นคนที่จะชอบเก็บของเดิมโรงงานไว้ให้ลูกค้านะครับ ในกรณีที่เราสืบทราบว่ารถเนี่ยเป็นยังเดิมโรงงานอยู่เนี่ย ผมจะไม่แทบไม่ลอกทิ้งถึงเหล็กนะครับ เพราะว่าเราจะเอาขัดแห้งเนี่ยค่อยๆไล่ให้ เพราะว่าเราเราเสียดายสีตรงนี้ครับ เพราะว่าผมเคยทำ test ให้เพื่อนๆดูกันหลายครั้งแล้วนะครับ ที่ผมลองขัดแบบว่าถึงเหล็กครึ่งหนึ่งแล้วก็ที่เป็นเก็บพื้นเดิมโรงงานอย่างนี้ไว้ครึ่งหนึ่งเนี่ย พอพอเราตีพื้นอีพ็อกซี่ไปแล้วเนี่ย กับของที่ยังเป็นเดิมโรงงานอยู่เนี่ย มันของที่ยังเป็นของเดิมโรงงานมันอยู่ได้ทนกว่านะครับ เราทำการ test มาหมดแล้วเราก็เลยเลือกที่จะเก็บไว้ให้ลูกค้านั่นเองนะครับ โดยโดยคันนี้เนี่ยก็อย่างหลังจากที่แจ้งลูกค้าไปนะครับ ก็คือได้สรุปว่าคือว่าไอชิ้นเนี่ยคือยังไงคงต้องโดนลอกสีนะครับ หรือไม่ก็ให้ลูกค้าซื้อฝาใหม่มา เพื่อถ้าเกิดยังอยากได้เป็นพื้นเดิมโรงงานอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้สภาพอย่างนี้เนี่ยมันเลี่ยงการลอกถึงเหล็กไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลยเอาเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เป็นจะได้ระวังกันถูกเนี่ยฮะถ้าถ้าดูแรกๆก็คือว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ารถแลกเกอร์เพื่อนๆเริ่มมีอาการมีมีอาการร่อนเป็นแผ่นออกมาอย่างเงี้ยต้องรีบมาทำสีแล้วนะครับ อย่าอย่าฝืนใช้จนมันลุกลามแบบนี้ครับ เนี่ย มันก็จะทำให้กินถึงสีสีจริงแล้วก็พื้นล่างนะครับ ทำให้มันเกิดความเสียหายโดยที่ไม่ไม่จำเป็นนะครับผม แล้วเนี่ยผมจะบอกความเจ๋งของพื้นเดิมโรงงานให้เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ขนาดไม่มีอะไรคุมเลยเป็นตัวมันเปล่าๆเนี่ยใช้มาเป็นปีๆสนิมยังไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าก็คือโดนแดดเลียจนแห้งมากๆแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดโดนกระดาษทรายขัดเข้าไปคิดว่าน่าจะหลุดแน่นอนนะครับ ก็เสียดายมากๆเลยนะครับ ของดีๆแบบนี้ต้องถูกทำลายทิ้งนะครับผม แล้วตัวหลังคาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยก็ รถก็จะกลายเป็นว่าไม่มี E ไม่มี E-coat ที่หลังคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองขัดให้เบามือที่สุดแต่ผมจากประสบการณ์ผมทำผมคิดว่าหลุดถึงเหล็กแน่ นะครับ ก็ชิ้นหลังคานี่เสียดายมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆคนไหนต้องเจออะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากจะให้พอมันเริ่มไม่ค่อยเงาแล้วแบบนี้ครับ ก็อยากให้รีบมาทำสีกันนะครับ อย่าฝืนใช้จนมันเป็นแบบนี้ครับ แต่เคสนี้ไม่ใช่ว่าลูกค้าแกไม่ได้อยากทำนะครับ แต่แกเลือกอู่ เลือกไม่ถูกครับ แกไม่รู้ว่าเนี่ยรถแกเดิมโรงงานอยู่แกก็ไม่ไม่กล้าไปทำที่ไหนใช่ไหมครับ แกก็เลย ไม่เลือกไม่ได้สักทีนะครับ จนใช้มาผ่านมาเป็นปีๆนะครับ จนมันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่อ่านดูถึงตรงนี้นะครับ ที่ที่ทนฟังถึงตรงนี้ได้เนี่ย ก็อยากจะให้ทราบว่าอู่เราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรถเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ เราถ้าอยากอยากจะทำนะให้มาหาเราได้เลยนะครับ เราดูแลรถคุณดีแน่นอนครับ เราจะไม่มีการไปยุให้คุณลอกสีถึงเหล็กโดยที่ไม่ไม่จำเป็นแบบที่อื่นนะครับ คือเงินใครก็อยากได้ แต่ถ้าได้แล้วลูกลูกค้าเสียประโยชน์ผมก็ไม่รับนะครับ ก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดยอดฮิตของของเบนซ์เลยก็คือมันชอบหัก มันจะเกิดจากเราชอบเวลาที่มันเป็นเป็นแบบตั้งอย่างนี้ถูกไหมครับ เราจะชอบไปเอาผ้าคลุมรถคลุมกัน แล้วทีนี้มันก็จะหักลงมาอย่างนี้ ทีนี้พอพอดึงเข้าดึงออกบ่อยๆมันก็หัก พอหักเสร็จปุ๊บสิ่งที่ลูกค้าเราทำก็คือเอากาวร้อนหยอดมานะครับ ซึ่ง มันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ไปจับถูกมันก็หลุดออกมานะครับ นี่ดีว่าตอนที่จับหลุดออกมานี่ลูกค้าอยู่ด้วยกันนะครับ ไม่งั้นก็งานเข้าผมอีกแล้วครับเนี่ย ก็เลยวางเอาไว้ให้เพื่อนๆดูเป็น ความรู้นะครับ เป็นตัวอย่าง ตัวรถนี่คือแบบ เดิมโรงงานแห้งสนิทจริงๆครับ ผมอะชอบรถแบบนี้มากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรถผมจะซื้อเองนะเพื่อนๆ ผมเอาเลยนะ เนี่ยรถแห้งๆเดิมๆโรงงานแต่สีไม่สวยเนี่ย ผม เอามาทำที่ผมจบไปนะ มันจะได้เหมือนงานป้ายแดงเลยครับ แล้วคันนี้ผมผมบอกลูกค้าเขาเลยว่า เนี่ย เสียดายที่ว่าไปเจอสนิมแล้วพี่ไม่รีบเก็บเนี่ย มันเลยทำให้เราต้องมาปะตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นส่วนอื่นๆอ่ะ ที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยโอ้โหถือว่ารถคันนี้นี่สวยมากๆนะครับ น่าน่าทำเก็บเป็นอย่างยิ่งครับผม ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ว่านี่รถ เดิมโรงงานที่ใช้งานมานานๆแล้ว ไม่ไม่รีบซ่อมนะครับ มันจะทำให้เสีย e-code ไปนะครับ ประเด็นที่อยากจะเอามาให้ความรู้วันนี้ก็จะเป็นเรื่องนี้นะครับ ก็ หวังว่าน่าจะได้ความรู้กันไปบ้างนะครับ ก็ไงเดี๋ยว วันนี้เราไปกันก่อนครับ ขอบคุณที่ทนฟังจนจบครับ สวัสดีครับ